พนมรุ้ง
โดนหมัดแล้วนะครับ
มั่นใจเกินไปเจอกับอภิสิทธิ์นี่น่าเป็นห่วง
ครับ800,000 เล็ก
ต้องหาช่องสวนหมัดให้ไวครับ800,000 เล็ก อย่าประมาทเด็ดขาดครับ
โอ้นี่ครับพอระวังหมัดก็เจอศอกอ้าวนี่ต้อง800,000 เล็กอย่างนี้ครับ
ใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับ800,000 เล็ก
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับต่างคนต่างมีหมัดเนี่ยครับคน
โอ้ตอนนี้ยกนี้ครับดูครับ พลังหมัดใครจะ แม่นกว่าหนัก
แต่ว่าอยู่ได้นะเอาอยู่
โอ้ตอนนี้ครับอ้าวครับงัดหมัดงัดศอกขณะที่
โอ
เต็มหมัดอี้กแล้วครับมาครับโดนเหมือนกัน
บวกแล้วครับ
โอ้นี่จ้องอยู่แล้วครับ800,000 เล็ก
ใครโดนก่อนครับ จะทำได้ก่อนใครจะโดนก่อนนะ
นี่ครับ
ยกต้น และยกต้นนี่เป็นระยะอันตรายของทั้งคู่ด้วยครับ
ขวา โอ้นี่ครับเพลงเข่าของ800,000 เล็กครับ อาวุธนั่นไล่แขนครับไล่แขนแล้วอ้าวครับตีจิกหน้าขาครับโดนครับเข่าขวาลูกนี้เน้นเลยครับ อ้าวขอคืนบ้าง
ตีหน้าขานะครับ ตีให้เคล็ด แขนดีนะครับ
เขาก็ปะทะมาแล้วนะ
โอ้ยนี่ครับใครว่าเข่าไม่เป็นครับอภิสิทธิ์วันนี้หลากหลายกว่างัดศอก
แทงขวา
โอ้โหไปเป็นชุดไปเป็นชุดเลย
แทงขวาแล้วสับด้วยซ้ายนะครับ บวกหมัด
โอ้อาวุธนั้นเพิ่มขึ้นเยอะครับวันนี้อภิสิทธิ์ นี่ครับเข่าสู้เข่าเลยครับ โอ้ยหนักครับ
ตีกันเน้นๆ
อ้าวลากมาเสียบ
ตีกันเน้นๆครับ
ตีแล้วขวางตี
แม้ว่าจะไม่ ว่องไวรวดเร็วครับ นี่ครับหมัดมาเข้ามา
โอ้ เข้าเร็วตีเร็วครับ หาแล้วครับ ดู
มาติดตามครับยกนี้ใครจะโดนหรือใครจะอยู่ใครจะไป
ยกที่3เอาโหต่อยหมัดแล้วอภิสิทธิ์เอาคืนด้วยแข้ง800,000 เล็ก
โอ้
ใส่กันแล้วครับ
นี่ครับ
ไม่แตกก็หักแล้วครับถ้าอย่างนี้
เต็มพิกัดทุกแบบทุกอาวุธครับ อ้าวเข้ามาเข้าไป ขยับ
ใครไม่ฟิตเลิกครับงานนี้
โอ้เริ่มจะหนักครับเริ่มจะหนักแล้วอ้าวครับเบิ้ลเข้าไป 3-4 เมตร
เอา
ใครไม่ฟิตเลิกไปเลยครับ
โอ้โหดุเหลือเกินวันนี้800,000 เล็ก
โอ้แล้วดูครับมวยใหญ่ๆหนักๆอย่างนี้ครับ134กับ35เข้าคนละเม็ด อ้าวแถมมา แถมไป
โอ้ว
ห้ามจับเชือกนะ
างแผนมาสู้ในเลยครับ800,000 เล็ก
ไปทั้งคู่นะครับ หมัดมาศอกไปอ้าวยังครับยังไม่ได้
หลังโฆษณาครับ super slow ช็อตสวยๆมากมาย
โอ้ย สองเข่า
โอ้เจอหมัดแล้วตามด้วยอ้าวครับ เข่าเน้นๆของอภิสิทธิ์ โอ้ยมาแล้วครับลูกหนักมาอีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้ 3-4 เม็ดครับเม็ดที่5
เอาแล้วครับ ยังอภิสิทธิ์
ใครฟิต
โอ้
โอ้
ไม่ถึง
ย
800,000เล็กครับโดนเข่าโดนอีกแล้วอ้าวครับแข้งคืน
ใครฟิตไม่ถึงเลิกไปเลยครับ
โอ
เอา
้
บวกศอก
โยนเข่าอีกแล้วครับหมัดมา
โอ้โห บูกันแล้วครับ
สับศอก
ไม่แตก
งัด
ไม่แตกก็หักครับ
หมัดมาเป็นชุดแข้งอ้าวไม่ลงจะทำยังไงล็อกแล้วตีมา
ไม่แตกก็หัก
ต่อยหมัด เสียบ
ไม่แตกก็
เข่า
โอ้โห
หักแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ นี่ครับโยนเข่ามาอีก้แล้วครับ
โอ 26แทง21
800,000เล็กครับจะทำยังไงครับ คิดว่าหมัดกับเตะครับแต่ว่าเข่าไม่ธรรมดาครับอภิสิทธิ์
ทั่วแล้ว
โอ้โหโดนนี่แล้วครับกระแทกเสานะ ศอก
ร่างกายไม่เปรี้ยจริงอยู่ไม่ได้ครับ แรงขึ้นมาอีกแล้ว800,000เล็ก
มาทุกอย่างครับ
โอ้
โอ้ใครจะไม่นึกว่าจะเข่าได้แหลมคมขนาดนี้ครับดูครับตีซ้ายอีกแล้ว
ที่มุมของอภิสิทธิ์นั้นมีเข้มศิษย์สองพี่น้องมาเป็นเทรนเนอร์อยู่ด้วยครับ
800,000พยายามจะเร่ง speed แล้วครับยกนี้ต้องเร่งแล้วครับ
ถูกรวบไม่ให้ดิ้น
โดนอุ้มแล้ว
โดนอีกแล้ว
โอ้โดนอีกแล้วครับโดนอุ้ม
โอ้อภิสิทธิ์แตกแล้วครับ
แตกที่หน้าผาก แตกที่หน้าผากนะครับ
เอาครับมาครับซ้ายโอ้เริ่มจะแรงขึ้นแล้วครับตอนนี้8
ดูเลยครับเข้าไปอีกครับรวบอีกแล้ว พาเข้าเชือก รวบข้างล่าง
โอ้
อยู่ที่ว่า
เดินต่อครับ เดินต่อรวบแล้วครับ
แผลที่แตกนั้น เลือดจะเข้าตาหรือเปล่านะครับ
อ้าวครับ
ขึ้นมา
ก็ถือว่า
อ้าวรวบครับลงไม่ลงลงไม่ลงไม่ยอมครับไม่ยอมลงครับอ้าวไล่มาจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่ง
เป็นนักมวยที่มีแฟนเยอะ
ตีได้ไหม 800,000เล็ก
ง้างง้าง
ตีเข้าไป
อ้าวเดินต่อครับ
นักมวยเหนื่อยแน่นอนนะครับ
ตีราคาไว้เหมือนกันครับ800,000เล็ก
จะหมดยกที่4ครับ เดี๋ยว คงจะต้องเดินต่อแล้วครับสำหรับ800,000เล็ก สดกว่า5 ปีนะครับ อยู่ที่ความเก๋าของอภิสิทธิ์800,000เล็กแบบไหนครับ ยังไม่หยุดนะครับ800,000เล็ก
อ้าวครับตอนนี้ครับ
ต้องเร่งแล้วครับ
โอ้อภิสิทธิ์ถอยมากอันตรายครับ
พิสิทธิ์
800,000นั้นเดินอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าการเดินเข้ามา ต้องทำด้วย
ก็เอาไว้ครับ ขวางขวาง
อ้าวใครได้เน้นๆหนักๆตรงนี้ครับอ้าวครับดักข่าว
ขวาง โอ้โหโดนแล้วครับ
ลูกถูกจับล่างนี่ครับ
คลายความเครียดไปหน่อยครับยกที่แล้วเครียดมากๆอ้าว
นี่ครับ แก้ลูกอุ้มไว้ก่อนนะอุ้มไว้ก่อนอภิสิทธิ์มีหมัดมีศอกนำหน่อย
รวบครับ ลูกรวบใต้ปีกตรงนี้ครับที่
แต่เข้าไปตีเขาอย่างเดียวนี่ฮะเข้าไปก็จะอุ้มเจอกันเอาไว้ครับ
เดี๋ยวว่าโดนอุ้มโดนล็อก เก็บแรงตัวเองไว้แต่ว่าแปดแสนเล็กก็ยังฮึดได้นะครับ
โอ้ตอนนี้มง
ยังแรง
อ้าวรวบก็โดนอีกแล้วครับนี่ครับเข้าไปจับก็โดนอย่างนี้ครับ
ลูกนี้แก้
โอ
ไม่ตก
้
เจอไม้นี้ของอภิสิทธิ์นี่
โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ
ครับขยับต่อครับ
ป้องกันตัวเองมากนะครับยกนี้ พยายามล็อก
แต่ว่าเสียงไม่มาซะแล้วครับเสียงเชียร์ของ
ที่
ดูครับ ตีแล้วไม่มีเสียงเชียร์แล้วครับ800,000เลย กองเชียร์ไม่
อุบล เมืองดอกบัว จบแล้วครับ หมดยกสุดท้าย สนุกนะครับกับการได้ชมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ และท้ายที่สุดครับ อภิสิทธิ์เคทียิม